ของคนอยู่นี่ไอ้
เออ
เนี่ยเอาอันนี้มานั่งตีพอ ฮะ
ตัวละสี่บาทน่ะเด้
นี่ครับ
โอ้
ซ้ำเก่าหั่น
เอาตัวเป็นโตบ่
เออร้อยร้อย
พุ่นอยู่พุ่น
ที่ใจที่เจตัวเก่าหั่นล่ะ
เอาเป็นโตเป็นโตเป็นโตอยู่พุ่นตัว
เจ้าของบ่อเพิ่น
ไปล่ะ
อยู่พี่อยู่พี่พี่
ใส่ผ้าผ้าไปเบิ่งพ่อพันธุ์มาก่อนนะพ่อใหญ่
หืม
ผ้าไปเบิ่งพ่อพันธุ์มันอยู่ไสอ่ะ
พ่อพันธุ์ก็อยู่พี่แล้วพ่อพันธุ์มัน
กบ กบพ่อใหญ่ฤทธิ์ครับอยู่บรรณมน
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่
ไสนี่บ่อพ่อพันธุ์มันโอ้
แม่นแม่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่โซนนี่เบิดนี่
นี่ครับพ่อพันธุ์
เออ อยู่โซนนี่เบิดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน
อยู่นี่เบิดบ่พ่อใหญ่
แม่นแม่นนี่อยู่นี่สี่ล็อก้ห้าล็อกนี่
โอ นี่ครับเจ้าของเพิ่น
แม่นแม่น
ใครสนใจก็มา
เออ
ซื้อก็เพิ่นได้
ตัวนี้ เฮ็ดจังได๋ก่อนนี่
สี่บาทร้อยตัว
สี่บาทร้อยตัว
คือเก่าหั่นล่ะ
มีขายถูกขนาดนี้นี่ลูกค้าเพิ่นมาใหม่นี่
<laughs>
ลูกค้าเพิ่นติดใจ
เอาหาหลบเป็นหยังสี่บาท
เอาอยู่บ่หา
อันนี้ตัวจักบาทกว่าพ่อใหญ่นี่
ตัวนี้ตัวละสี่บาทห้าบาท
ตัวละห้าสี่บาทห้าบาทครับพร้อมจำหน่าย
อืม
ตะกี้คือตัวใหญ่กว่านี้
ใหญ่หั่นแหละ
ตัวใส่อยู่ทั้งหุ่นไหมที่เรา
ใส่อยู่พุ่นเบิด
บ่ละบ่
แม่น
นี่ครับเบิ่งพ่อพันธุ์มันพี่น้องอู้
แต่ว่า ก็ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่แต่ว่ามัน
พ่อพันธุ์มีแต่ขนาดครับ
อันนี้นี่เพิ่นก็มาเอากบคือกันเดี๋ยวนี้ก็ได้
นี่เจ้าของบ่อเพิ่นพ่อใหญ่ฤทธิ์
อ่าไปส้มไปส้มเบิ่งต้องพุ่นซะก่อน
พ่อพันธุ์มันบ่พ่อใหญ่
แม่พันธุ์มันตัวนี้
แม่พันธุ์ตัวแม่มันบ่นี่
แม่น
โอ้พี่น้องพูด
ตัวแม่ตัวละโล
จะใส่โล
เออ ใส่โล
เอาตั้งแต่
เบิดแล้วรุ่นน่ะเขาเจ้ากวดไปเบิดล่ะ
เพิ่นมีหลายบ่อครับประมาณ ยี่สิบกว่าบ่อ
ตัวนี้มันขึ้นกิโลเลยตัวนี้ แม่น
เกษตรกรยุคใหม่ครับเลี้ยงกบครับ
ขึ้นกิโลเลยตัวนี้
ใหญ่อยู่เนาะพร้อมสิใส่งานกินแล้วนี่
แม่นแม่นก็จะไว้ปิ้งไปต้ม เฮ้ยอยากได้รุ่น นี่บ่
รุ่นนี้จักบาทพ่อใหญ่นี่
รุ่นนี้สิใหญ่กว่าหัน
รุ่นนี้ก็ไปคุ้นแน่แล้วนี่
รุ่นนี้จักบาทนี่
ตรงงามเลยถึง
รุ่นนี้ห้าบาท
โอ้
อะไรถึง คำตรงเนี้ย
แต่ว่าต้องการต้นนี้แหละมันปลอดภัยเด้นี่
ตักให้รถ
แม่น
แล้วก็ตักให้รถ
เอาใช้คอยสักสี่สิบพ่อใหญ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สิบ
มันหลุนห้าบาทนี่
อืม
ได้ละอ๋อตักรถ
เอาบ่พอ
บ่ได้บ่ป้า
ฮะ
ผมสี่
อ๋ออ๋อสี่บาทได้อยู่บ่
โอ้ยมันสิได้บ่
เอาจานเนาะ
เดี๋ยวก่อนก็มาเอา
จังได๋พ่อค้าพ่อค้าก็มาสอนกันอยู่เขาก็สิอยากได้สีน้ำตัว
หลายบ่อครับบ่อเพิ่นครับ
เอาบ่หลายแล้วเราสี่
โอ้ยล่ะสิเอาไปเลี้ยงหน้าว่าซั่น
จาน
อืม
คือก้อนใหญ่กว่านี้อยู่
อืมแม่นอยู่
เอาครับมาอุด มาเบิ่งแล้วก็มา
มัน
อุดหนุนเพิ่นได้ครับบ่อกบเพิ่นมีหลายครับมีทุกขนาดอยู่นี่
ได้แล้วเนี่ยตักอยู่ไหนล่ะ
อืม
มีแบบต้ม
มันกะ
น้องอยู่ไสอยู่หน้าตาล
มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เออแม่นอยู่
บ่ใช่ลูก
เจ้าหมูอยู่ดอกมองมันจะไปลองรถอ่ะ
เออ
เหลือง
แยงแยงผมมามาแล้ว
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาขายบ่พ่อใหญ่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ขายคู่ละร้อยห้าสิบ
คู่ละร้อยห้าสิบครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ่า
ขายเป็นคู่เนาะ
ขายเป็นโต
ขายเป็นโต
โตละร้อยห้าสิบ
โตละร้อยห้าสิบบาทครับ
อืม
ฟาร์มกบอยู่น้ำมุนครับ
แต่ว่าคู่ละหกร้อยเออคู่ละสามร้อย
คู่ละสามร้อยอ๋อ ฟาร์มกบเพิ่นอยู่น้ำมุนครับฟาร์มกบ พ่อใหญ่ฤทธิ์
อ่า
มีตลอดเนาะพ่อใหญ่
มีตลอดมีตลอด
มีตลอด
มีตลอดเลยครับ
มีตลอด มีหลายขนาดครับ
เดี๋ยวจับ เดี๋ยวจับกบขายให้เพื่อนก่อน
ตัวตัวน้อย ตัวสี่บาทตัวสองบาทสี่บาทห้าบาททุกขนาด
อ่าสองบาทสามบาทสี่บาท ห้าบาทมีเบิดแล้วก็ถ้าใหญ่แล้วก็ขายเป็นกิโลกิโลละร้อยห้าสิบ
โอ้ ตายใหญ่แล้วก็โลร้อยห้าสิบตุ้มพอดีต้มพอดีส่วนเนาะ
แมน พอดีต้มพอดีสัว
โอ้นี่ครับแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เพิ่น
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่ในนี่เบิด
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับคู่ละสามร้อยบาทครับ
เออออกมาเดี๋ยวครบ
เอาครับฝากฝากฟาร์มกบเพิ่น
อ่าฝากฟาร์มกบด้วยพ่อแม่พี่น้องบ้านน้ำมนต์ อยู่ที่บ้านน้ำมนต์ตำบลมองใหญ่อำเภอโพธิ์ไทรเฮานี่ล่ะแต่ว่าพอดีเฮ็ดฟาร์มกบมานี่ก็ปีปีที่สองแล้วนี่ ก็พอดีลูกค้าก็หลายมื้อนี้ลูกค้าก็เขามาซื้อลูกตัวละห้าบาทสี่บาทห้าบาทครับ
ครับ
แม่น ก็ถ้าต้องการกิโลก็กิโลละร้อยห้าสิบถ้าต้องการเป็นพ่อพันธุ์ก็คู่หนึงก็สามร้อย
ครับ ครับผม
ครับ
ครับก็มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับ
ก็ ฝากสนับสนุนและมาอุดหนุนไอ้สนับสนุนหัวอาหารนำเด้อครับนี่จะมัน <laughs> กบยังหลายหมื่นโตอยู่
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับอืมครับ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 
ครับ